ทำไม สังคมไทยเต็มไปด้วยโรคซึมเศร้าไบโพล่าโรคเหยียดผิว สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าในชั้นสมถะวิปัสสนาเอาไม่อยู่แล้ว ในธรรมะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ยเราจะเอาธรรมะ ขั้นระดับหีบยานก็คือศีลเนี่ย และก็ชั้น มามาช่วยคนเนี่ยยากมาก วันนี้เรามาถึงขั้นระดับ ใน ชั้นดินสิบหกชั้นสิบห้าชั้นดินก็ต้องใช้ธรรมะพวกเมียพิญญาแบบ หมอปลาหมอริวอาจารย์โอเล่ ธรรมะแบบอาจารย์ตื่นตื่นธรรมเนี่ยทำให้เป็นโรคจิตโรคประสาทฟังบันเทิงได้แต่เอาไปใช้เนี่ยเป็นโรคจิตโรคประสาทเป็นเพราะอะไร นี่คือปัญหาของสังคมยุคนี้มันเป็นยุคของคนป่าจ่าฝูงสงคราม ไม่ใช่ธรรมะของสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเพราะฉะนั้นคุณจะสอนเนี่ย มันจะเอาธรรมะกดทับกิเลสคนเป็นโรคจิตโรคประสาทมากมายนี่คือปัญหาของสังคม วันนี้คนที่มาช่วยโลกมนุษย์และโลกวิญญาณได้ดีก็คือธรรมะ แบบสายหมอปลาหมอริวอาจารย์เล่หรือหมอทางไสยศาสตร์หมอดูนี่คือทางรอดของประเทศสวัสดีครับ